วันนี้เรามาตามคำเรียกร้องของคุณหลานกันค่ะ คุณหลานอยากไหว้พระค่ะ พี่ Anucha นะคะ ก็เลยพามาที่วัดพนัญเชิงค่ะ เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของอยุธยาเลยนะคะ จุดเด่นของวัดนั่นก็คือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ หรือพระพุทธไตรรัตนนายกค่ะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตัก 14.20 เมตร สูง 19.20 เมตร วัสดุปูนปั้นลงรักปิดทองค่ะ หลวงพ่อโตเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนเป็นอย่างมาก โดยชาวจีนมักเรียกกันว่าเจ้าพ่อซำปอกง จึงไม่แปลกที่นอกจากชาวไทยแล้ว ยังมีผู้มีเชื้อสายจีนหลั่งไหลกันมากราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมากเป็นประจำทุกปีค่ะ ชาวอยุธยาถือกันว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมืองค่ะ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือ กล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้างและพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่า ได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปชื่อ พระเจ้าพะแนงเชิง ในปี พ.ศ. 1867 ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง 26 ปีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ